ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคน อย่าสนใจใคร อย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้น
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ห้องข่าวภูมิภาคครับวันนี้อยู่กับผมหนุ่มชาวไร่ขวัญใจบ้านนาอัยราพุ่มพวงครับเริ่มต้นประเด็นร้อนของวันนี้นะครับเราจะนำเสนอผลงานของสุนัขพันธุ์พิทบูอายุ1ปีครับที่ไปช่วยเจ้าของสู้กับงูเหลือมยาวกว่า5เมตรที่จ้องเขมือบเป็ดทั้งเล้ากัดจนงูตายครับเหลือจัดซากเลยไปดูกันเลยครับ เจ้าบื้อสุนัขพันธุ์พิทบูตัวนี้แหละครับเห็นหน้าตาเสื่องๆแบบนี้แต่ว่าก็ดุเอาการนะครับโดยเฉพาะกับงูเหลือมก็ดูจากภาพสิครับซากงูเหลือมขนาดใหญ่ยาวกว่า5เมตรที่ถูกเจ้าบื้อขย่ำฝังเขี้ยวจมกองเลือดอย่างกับหนังฆาตกรรมชัดๆเลยล่ะครับนางสวนีรุ่งเรืองอายุ57ปีเจ้าของพิทบูตัวนี้บอกครับว่าเหตุการณ์บูระหว่างเจ้าบื้องูกับงูเหลือมนั้นเกิดขึ้นเนื่องจากว่างูเหลือมชะตาขาดตัวนี้ครับพยายามที่จะเลื้อยเข้าไปในเล้าเป็ดที่อยู่ติดกับป่าละเมาะหลังบ้านของตนเองซึ่งภายในเล้าก็มีเป็ดกว่า200ตัวจึงได้ให้เจ้าบื้อเนี่ยไปไล่งูเหลือมแต่ปรากฏว่างูเหลือมตัวดังกล่าวพยายามฉกก็จึงเกิดการต่อสู้กันทำให้เจ้างูเหลือมถูกเจ้าบื้อกัดจนตายอย่างที่เห็นครับก่อนหน้านี้นางสวนีบอกนะครับว่าเจ้าบื้อเคยกัดงูเหลือมมาแล้วถึง5ตัวแต่ก็ไม่เคยมีตัวไหนตายตนเองก็มีหน้าที่นำงูไปปล่อยในป่าแต่มีงูเหลือมชะตาขาดตัวนี้คงพยายามฉกเจ้าบื้อจนถูกกัดจนตายอย่างที่เห็นแม่เรื่องนี้นะครับก็ถือเป็นอุทาหรณ์เลยล่ะครับหมากัดอย่ากัดตอบเมื่อนั้นก็จะกลายเป็นศพอย่างที่เห็นล่ะครับ ส่วนที่สวนนงนุชพัทยาครับเขาก็มีการเผยโฉมพลายเบิร์ดช้างที่มีเมียและลูกเยอะที่สุดในประเทศไทยหรือจะว่าไปจะเป็นของโลกก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าช้างตัวนี้มีเมียกว่า70เชือกเรียกได้ว่าผสมพันธุ์กันทั้งปีเลยล่ะครับไปดูพร้อมๆกันเลย พลายเบิร์ดครับเจ้าของฉายาคชสารขุนแผนช้างที่มีเมียเยอะที่สุดในประเทศไทยครับเยอะยังไงล่ะครับก็จากสถิติก็มีเมียมาแล้วมากกว่า70เชือกมีลูกแล้วกว่า60เชือกเองครับต้องบอกเลยนะครับว่าไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา โดยวันนี้ครับสวนนงนุชพัทยาเขาก็นำพายเบิร์ดวัย34ปีช้างพ่อพันธุ์ชั้นดีของปางช้างครับพร้อมกับเมียและลูกกว่า70เชือกออกมาให้นักท่องเที่ยวได้ชมกันอย่างใกล้ชิดสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากเลยล่ะครับบางรายก็ถือโอกาสเก็บภาพประวัติศาสตร์ถ่ายรูปคู่กับช้างที่เจ้าชู้ที่สุดในประเทศไทยไว้เป็นที่ระลึกซะด้วยล่ะครับ นายกำพลตันสัจจาเจ้าของสวนนงนุชพัทยาบอกครับว่าพลายเบิร์ดสามารถมีลูกได้ปีละหลายๆเชือกจนถูกขนานนามครับว่าคชสารขุนแผนมีลักษณะเด่นนั่นก็คือคึกคักกัดมันและรักในการผสมพันธุ์ซะด้วยหากได้อยู่ใกล้กับช้างสาวเมื่อไรครับก็ถือว่าเป็นเรื่องเป็นอันจะต้องผสมพันธุ์ทุกครั้งไปที่สำคัญนะครับผสมพันธุ์ตามธรรมชาติไม่ได้ใช้วิธีการผสมเทียมแม่ผมชักจะอยากรู้แล้วล่ะครับว่าสวนนงนุชพัทยาเขามีดีอะไรเจ้าพายเบิร์ดถึงได้คึกซะขนาดนี้สุดสัปดาห์นี้ผมขอไปถามเคล็ดลับจากพายเบิร์ดก่อนแล้วกันนะครับถ้ารู้เมื่อไหร่ก็จะมาเปิดเผยกลางรายการเลยละครับ แม่จากเรื่องของเจ้าพายเบิร์ดช้างที่ถือว่าเจ้าชู้ที่สุดในประเทศไทยแล้วครับเราไปต่อกันที่ภาคอีสานครับไปที่จังหวัดหนองคายช่วงนี้อากาศก็กำลังเย็นสบายแม้ว่าอุณหภูมิเนี่ยจะเริ่มลดลงครับแต่ว่าก็ยังไม่ถึงกับหนาวพูดง่ายๆนั่นก็คืออยู่ในช่วงของปลายฝนต้นหนาวนั่นเองก็ทำให้จิ้งหรีดที่เกษตรกรเลี้ยงไว้ดูแลง่ายขึ้นและก็โตเร็วครับ คุณลุงตุ้ยครับยุนิลาอายุ 76 ปีชาวบ้านเหล่าจอมณีตำบลมีชัยอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายที่กำลังดูแลจิ้งหรีดที่เลี้ยงไว้ในบ่ออย่างขมักเขม้นนี้ครับแล้วก็เล่าให้ผู้สื่อข่าวของเราฟังไปด้วยนะครับว่าช่วงนี้ถือเป็นช่วงที่จิ้งหรีดเลี้ยงง่ายที่สุดเพราะว่าอากาศกำลังดีไม่ร้อนไม่ชื้นแล้วก็ไม่หนาวจนเกินไปทำให้จิ้งหรีดกินอาหารได้ดีมีอัตราการตายน้อยถ้าเทียบกับฤดูร้อนแม้ว่าจะเลี้ยงง่ายเหมือนกันแต่อัตราการตายก็จะสูงกว่าส่วนในฤดูหนาวครับถ้าหนาวจัดจิ้งหรีดก็จะไม่ค่อยกินอาหารทำให้ต้องเลี้ยงนานกว่าทุกฤดูขณะที่ฤดูฝนนั้นก็เลี้ยงง่ายเช่นกันแต่จะมีปัญหาเรื่องของความชื้นของอากาศมากทำให้อัตราการตายยังคงสูงอยู่แม้จะไม่เท่ากับฤดูร้อนก็ตามครับสำหรับจิ้งหรีดที่เลี้ยงไว้ก็จะจับขายได้เมื่ออายุ 30-45 วันโดยบ่อเลี้ยงมีขนาด 1 เมตรครึ่งยาว 3 เมตรจะได้จิ้งหรีดประมาณ 10-12 กิโลกรัมส่วนบ่อที่มีขนาดเล็กลงมาหน่อยครับนั่นก็คือกว้าง 1 เมตร ยาว 2 เมตร 40 เซนติเมตรนะครับก็จะได้จิ้งหรีดประมาณ 7-9 กิโลกรัมซึ่งบ่อที่เลี้ยงก็ทำจากไม้อัดมีการยกขาสูงจากพื้นเล็กน้อยสามารถเคลื่อนย้ายได้ง่ายครับทำให้บ่อไม่ชื้นและก็ทำความสะอาดได้ง่ายด้วยทำให้อัตราการตายของจิ้งหรีดลดน้อยลงไปด้วยครับ ยังคงอยู่ที่เรื่องของอากาศเย็นๆนะครับปิดท้ายในช่วงนี้ครับถ้าอากาศเย็นๆแบบนี้เราได้อาบน้ำแร่แช่น้ำอุ่นแม่ก็คงจะสบายน่าดูเลยนะครับวันนี้ผมจึงมีหนึ่งสถานที่อาบน้ำแร่มานำเสนอครับเป็นการอาบน้ำแร่ออนเซ็นสไตล์ญี่ปุ่นเลยล่ะครับแถมอยู่ท่ามกลางธรรมชาติของท้องทุ่งนาที่ตำบลแม่กะสาอำเภอแม่สอดจังหวัดตากบรรยากาศจะชิลขนาดไหนไปดูกันเลยครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศของท้องทุ่งนาครับ บริเวณที่พักนักพรตมหาฤาษีให้ลาภบ้านน้ำดินหมู่ที่ 6 ตำบลแม่กะสาอำเภอแม่สอดจังหวัดตากซึ่งเป็นที่ตั้งบ่อน้ำพุร้อนสาธารณะที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลแม่กะสาได้ร่วมกับกลุ่มรวมพลังพัฒนาตำบลแม่กะสาและมูลนิธิปู่ฤาษีโป่งคำรามพัฒนาขึ้นครับมาเป็นบ่อน้ำแร่ตามแบบออนเซ็นของญี่ปุ่นนั่นก็คือผู้แช่จะต้องลงไปแช่ในถังไม้ทำให้การรักษาความร้อนเนี่ยเกิดได้ดีและก็สม่ำเสมอมีความรู้สึกเหมือนกับไปแช่น้ำแร่จริงๆที่ประเทศญี่ปุ่นเลยล่ะครับแต่บรรยากาศเนี่ยก็เป็นทุ่งนาอย่างที่เห็นนี่ก็เป็นการพัฒนาบ่อน้ำพุร้อนที่มีอยู่ตามธรรมชาติให้มีมูลค่าเพิ่มรองรับนักท่องเที่ยวและประชาชนที่ต้องการแช่น้ำพุร้อนเพื่อสุขภาพซึ่งน้ำพุร้อนที่นี่อุณหภูมิน้ำจะอยู่ที่ประมาณ 60 องศาเซลเซียสไม่มีกรดและกลิ่นกำมะถันครับและภายในบริเวณโดยรอบก็จะมีโป่งน้ำร้อนและบ่อโคลนอยู่กระจัดกระจายกันไปบ่อน้ำร้อนครับที่ทำเป็นแบบออนเซ็นของบ้านน้ำดินจะเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ตี 5ถึง 3 ทุ่มโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถไปใช้บริการกันได้เลยล่ะครับ ช่วงนี้ครับเดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่นะครับในช่วงที่2ครับยังคงมีเรื่องราวที่น่าสนใจให้ติดตามกันอีกกับห้องข่าวภูมิภาคครับ
ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมทอดกฐินสามัคคีมหากุศลประจำปี 2557 เพื่อสมทบทุนจัดสร้างพระสมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเมตตา เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 7 รอบ 5 ธันวาคม 2554 ณ วัดเทพประธานอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรี ในวันอาทิตย์ที่ 26 ตุลาคม 2557 ผู้ทำบุญตั้งแต่ 20,000 บาทขึ้นไปจะได้รับการจารึกชื่อที่อาคารฐานพระโดยโอนเงินเข้าบัญชีวัดเทพประธาน ธนาคารกรุงไทยสาขาสอยดาว เลขที่บัญชี 252-0-27795-5 ธนาคารกรุงเทพสาขาสอยดาว เลขที่บัญชี 565-0-43167-8 ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาสอยดาว เลขที่บัญชี 404-8-08562-8 หรือร้าน 7-Eleven ที่มีสัญลักษณ์เคาน์เตอร์เซอร์วิสทุกแห่งทั่วประเทศ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 085-114-8900 089-215-3455 และ 081-621-9797
คูปองดิจิตอลทีวีกสทชมาแล้วครับ คูปองครับ คูปองดิจิตอลทีวีมาแล้วครับ
วันนี้คูปองมูลค่า 690 บาท ใช้แลกกล่อง set top box หรือเป็นส่วนลดซื้อทีวีดิจิตอลได้ที่ศูนย์จำหน่ายที่มีสัญลักษณ์โครงการ
อย่าลืมอ่านก่อนแล้วเตรียมเอกสารให้ครบนะครับ
แจกก่อนทางไปรษณีย์ 21 จังหวัดแรก ดิจิตอลทีวีดูดีทุกบ้าน
ค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการ ข้อที่ 1 มีความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์
กลับมาติดตามห้องข่าวภูมิภาคในช่วงที่ 2 กันต่อนะครับ ตอนนี้ยังอยู่กับผมหนุ่มชาวไร่ขวัญใจบ้านนาอัยราพุ่มพวงครับ ช่วงนี้ครับขึ้นเหนือกันบ้างนะครับ ไปที่จังหวัดลำปางครับ หลังจากในช่วงที่ผ่านมามีปัญหาน้ำน้อย เกษตรกรที่ตำบลทุ่งพึ่งอำเภอแจ้ห่มเขาก็หันมาปลูกถั่วและกันมากขึ้น เนื่องจากว่าเป็นพืชที่ต้องการน้ำน้อย ช่วงนี้ผลผลิตก็เริ่มเก็บเกี่ยวได้แล้วล่ะครับ แถมขายได้ราคาดีอีกด้วยล่ะครับ เกษตรกรที่ตำบลทุ่งพึ่งอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางครับ ก็พากันลงแขกรับจ้างเก็บเกี่ยวผลผลิตถั่วแระซึ่งก็คือถั่วเหลืองที่ยังไม่แก่ยังมีเมล็ดเป็นสีเขียวนั่นเองส่งขายให้กับพ่อค้าและตัวแทนบริษัทที่นำเมล็ดมาส่งเสริมโดยขณะนี้ครับก็มีผลผลิตออกมาเป็นจำนวนมากเกษตรกรที่ปลูกถั่วแระรายหนึ่งครับเล่าให้ฟังว่าหลังจากที่ตนเองเก็บเกี่ยวข้าวโพดออกไปขายแล้วก็หันมาปลูกถั่วแระโดยมีบริษัทเข้ามาส่งเสริมและนำเมล็ดมาให้พร้อมประกันราคาขายที่กิโลกรัมละ 17 บาทแต่ก็มีเงื่อนไขนะครับว่าจะต้องปลูกแบบปลอดสารพิษห้ามใช้สารเคมีหรือว่ายาฆ่าแมลงเด็ดขาดหากพบว่าใช้สารเคมีก็จะไม่รับซื้อเลยซึ่งผลผลิตที่ได้นั้นบางคนปลูกได้ไร่ละ 2,000 กิโลกรัมถ้าขายก็กิโลกรัมละ 17 บาทก็จะได้เงินถึงไร่ละ 34,000 บาทเลยทีเดียวถือเป็นรายได้ที่ดีพอสมควรนะครับโดยในพื้นที่ตำบลทุ่งพึ่งทั้ง 6 หมู่บ้านมีเกษตรกรปลูกถั่วและรวมกว่า 5,000 ไร่ซึ่งผลผลิตที่ขายนั้นถ้าเป็นบริษัทมาซื้อก็จะส่งไปจำหน่ายต่างประเทศแต่ถ้าเป็นพ่อค้าทั่วไปก็จะนำไปจำหน่ายตามห้างสรรพสินค้าหรือว่าตลาดสดครับ และการปลูกพืชตระกูลถั่วนั้นนะครับนอกจากจะใช้น้ำน้อยแล้วหากทำการสับต้นแล้วไถกลบก็จะเป็นปุ๋ยไปในตัวอีกด้วยและก็ทำให้คุณภาพดินดีขึ้นยิ่งช่วงนี้รัฐบาลประกาศงดส่งน้ำให้ชาวนาใน 26 จังหวัดก็อยากจะให้ชาวนาและก็เกษตรกรครับลองหันมาปลูกพืชตระกูลถั่วกันบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นถั่วเขียวถั่วลิสงหรือว่าถั่วและครับก็น่าจะมีความเสี่ยงที่ผลผลิตจะเสียหายน้อยกว่าทำนาอย่างที่จังหวัดชัยนาทครับล่าสุดก็ได้ออกมาส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกพืชตระกูลถั่วเหมือนกันครับในช่วงหน้าแล้งนี้เป็นถั่วดาวอินคาหน้าตาจะเป็นยังไงไปดูพร้อมๆกันเลยล่ะครับ นี่แหละครับต้นของถั่วดาวอินคาครับหลายคนอาจจะรู้จักในนามของต้นเศรษฐีเป็นพันไม้เลื้อยลักษณะฝักครับไม่ได้เป็นฝักยาวๆแต่เป็นคล้ายผลมากกว่าส่วนเมล็ดก็จะเป็นแบบนี้แหละครับลักษณะเป็นเมล็ดกลมๆแบบนี้ถั่วดาวอินคาครับเป็นพืชที่มาจากป่าอเมซอนของชาวเปรูโดยเมล็ดจะมีน้ำมันที่มีโอเมก้าสูงมีวิตามิน A วิตามิน E รวมแล้วก็กว่า90%ที่สำคัญนะครับปลูกง่ายใบสามารถนำมาทำชาได้ด้วยให้ผลผลิตต่อไร่สูงขาดน้ำ 3-7 วันก็ยังไม่ตายหากเทียบกับการทำนาซึ่งต้องใช้น้ำ100% แต่ถั่วอินคาใช้น้ำเพียงแค่0.1% เท่านั้นครับที่สำคัญต้องไม่ใช้สารเคมีเพราะว่าถ้าใช้สารเคมีเมื่อไหร่รากก็จะเน่าและตายในที่สุดแต่ว่าควรจะปลูกในที่ดอนหรือถ้าเป็นที่ลุ่มครับก็ต้องยกร่องไม่ให้น้ำท่วมขังได้สำหรับไร่ที่เห็นนี้ครับก็เป็นไร่ถั่วอินคาของคุณลุงชำนาญนาคบัวที่ตำบลหาดท่าเสาอำเภอเมืองชัยนาทมีพื้นที่ทั้งหมด3ไร่ครับตอนนี้ต้นถั่วก็อายุได้2เดือนแล้วและก็เริ่มออกดอกแล้วด้วยคุณลุงบอกนะครับว่าที่หันมาปลูกถั่วชนิดนี้ก็เพราะว่าไม่ต้องใช้สารเคมีแม้จะมีหนอนแมลงรบกวนบ้างแต่ก็ถือว่าไม่มากนักซึ่งทางจังหวัดเองเขาก็ได้พาเกษตรกรคนอื่นๆมาดูเป็นตัวอย่างแล้วก็ถือโอกาสจัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือส่งเสริมผลิตถั่วดาวอินคาร่วมกับสภาอุตสาหกรรมจังหวัดชัยนาทสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดสำนักงานเกษตรจังหวัดสหกรณ์การเกษตรจังหวัดและบริษัทจงกิจเจริญประเทศไทยจำกัดกันที่นี่ด้วยล่ะครับเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจว่าผู้ที่ปลูกถั่วชนิดนี้จะมีตลาดรองรับเพราะว่าทางบริษัทจงกิจเจริญจะตั้งโรงงานแปรรูปแล้วส่งผลผลิตไปจำหน่ายที่ประเทศจีนซึ่งมีความต้องการถั่วดาวอินคาสูงครับ ท่านผู้ชมครับจากเหตุลอบวางเพลิงโรงเรียน6แห่งในพื้นที่อำเภอมายอและทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานีได้รับความเสียหายครับทำให้น้องๆนักเรียนไม่มีห้องเรียนขาดอุปกรณ์การเรียนการสอนจำนวนมากครับทางกองบรรณาธิการข่าวช่อง 11 ก็ขอเป็นสื่อกลางในการรวบรวมหนังสือแบบเรียนครับ แล้วก็อุปกรณ์การเรียนการสอนไปมอบให้กับน้องๆโดยคุณผู้ชมนะครับสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยเหลือในครั้งนี้ได้สามารถบริจาคได้ที่กองบรรณาธิการข่าวช่อง 11 ถนนวิภาวดีรังสิตเขตดินแดงโทรศัพท์หมายเลข 022754926-7 ครับมาบริจาคกันได้ตลอดทั้งวันโดยไม่เว้นวันหยุดราชการเลยล่ะครับ ในช่วงนี้ครับยังคงมีประเด็นข่าวอื่นๆที่น่าสนใจให้ติดตามชมกันอีกกับ 11 เด็ดทั่วไทยครับ
นายราตรีบุญยงปลัดจังหวัดสิงห์บุรีประชุมคณะทำงานโครงการนำที่ดินราชพัสดุสนับสนุนการปลูกพืชอาหารและปลูกพืชทดแทนพลังงานตามที่สำนักงานธนารักษ์จังหวัดสิงห์บุรีจัดขึ้นเพื่อจัดสรรที่ดินของรัฐให้เกษตรกรได้เข้าใช้ประโยชน์มีเป้าหมายทั้งหมด1 ล้านไร่ทั่วประเทศซึ่งจังหวัดสิงห์บุรีมีพื้นที่ในโครงการ4 ไร่ 44 ตารางวาอยู่ที่หมู่ 5 ตำบลโพทะเลอำเภอค่ายบางระจันคณะกรรมการคัดเลือกเกษตรกรที่มีรายได้น้อยและไม่มีที่ดินทำกิน1 คนได้แก่นายประมวลสุขทวีให้ทำการเกษตรปลูกข้าวทั้งหมดเพื่อใช้ประโยชน์จากพื้นที่ว่างเปล่าของทางราชการและเป็นการสร้างรายได้สร้างอาชีพให้เกษตรกร นายธวัชชัยรักขนามรองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬเปิดงานมหกรรมสร้างสุขภาวะดีวิถีไทยบึงกาฬเพื่อสร้างกระแสและกระตุ้นให้ประชาชนตระหนักต่อการดูแลสุขภาพและมอบเกียรติบัตรให้กับหมู่บ้านที่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมลดโรคมะเร็งความดันโลหิตสูงโรคหัวใจและหลอดเลือดในระดับดีมากตามโครงการหมู่บ้านชุมชนลดโรคลดเสี่ยงสร้างสุขภาวะดีวิถีไทยภายในงานมีกิจกรรมแข่งขันฮูลาฮูปและเต้นแอโรบิกและนิทรรศการส่งเสริมสุขภาพด้านต่างๆมากมาย นายสุรชัยขันอาสาผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเปิดโครงการชุมชนสัมพันธ์รำวงย้อนยุคและกิจกรรมถนนคนเดินริมน่านที่ลานแอโรบิกริมแม่น้ำน่านหน้าศาลจังหวัดพิจิตรหลังเก่าอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรเพื่อคืนความสุขให้ประชาชนพร้อมจัดพื้นที่ให้พ่อค้าแม่ค้านำสินค้ามาจำหน่ายหวังสร้างเป็นถนนคนเดินเพิ่มจุดพบปะพูดคุยพร้อมเป็นสถานที่ออกกำลังกายของชาวพิจิตรกิจกรรมดังกล่าวจะจัดขึ้นเป็นประจำทุกวันพุธในทุกๆอาทิตย์ นายพานุแย้มศรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาพร้อมด้วยนายเอกภพโตมรศักดิ์นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหัวทะเลแถลงข่าวจัดงานประเพณีลอยกระทงเทศกาลโคมไฟและส่งเสริมผลิตภัณฑ์โอท็อปประจำปี 2557 วันที่ 6-8 พฤศจิกายนบริเวณบึงหัวทะเลตำบลหัวทะเลอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมากิจกรรมภายในงานประกอบด้วยประกวดกระทงจิ๋วกระทงธรรมชาติประกวดหนูน้อยนพมาศเทพบุตรเรืออีโปงการแสดงคอนเสิร์ตของศิลปินชื่อดังและจำหน่ายสินค้าโอท็อป
และก็มาถึงช่วงหนึ่งในภูธรวันนี้ครับเราก็มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอนะครับเนื่องจากว่าขณะนี้สะพานอุตมานุสรณ์หรือว่าที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าสะพานมอญครับได้สร้างแล้วเสร็จแล้วพร้อมเปิดใช้อย่างเป็นทางการในวันที่ 18 ตุลาคมนี้ครับไปติดตามประวัติความเป็นมาของสะพานไม้แห่งศรัทธานี้ได้กับช่วงหนึ่งในภูธรครับ
บรรยากาศที่อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีในช่วงนี้ลมหนาวเริ่มมาเยือนพร้อมกับการเดินทางมาของนักท่องเที่ยวและบรรยากาศแห่งความงดงามมีชีวิตชีวาของสะพานมอญเริ่มกลับคืนมาอีกครั้ง สะพานมอญหรือสะพานอุตมานุสรณ์เป็นสะพานที่ข้ามแม่น้ำซองกาเลียที่ตำบลหนองลูอำเภอสังขละบุรีเป็นสะพานไม้ที่ยาวที่สุดในประเทศไทยมีความยาว 850 เมตรและเป็นสะพานไม้ที่ยาวเป็นอันดับ2ของโลกรองจากสะพานไม้อูเบงในประเทศเมียนมา สะพานนี้สร้างขึ้นโดยดำริของหลวงพ่ออุตมะเจ้าอาวาสวัดวังวิเวการามในปีพุทธศักราช 2529 จนถึงพุทธศักราช 2530 สร้างโดยใช้แรงงานชาวมอญเป็นสะพานไม้ที่ใช้สัญจรไปมาของชาวมอญกับชาวไทยที่อาศัยอยู่บริเวณนี้ ปัจจุบันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของจังหวัดกาญจนบุรี ในวันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2556 เวลา 18:30 น.สะพานอุตมานุสรณ์ได้พังทลายขาดเป็น2ท่อน ในช่วงกลางสะพานขาดยาว 30 เมตร สาเหตุเกิดจากฝนตกหนักติดต่อกันนานถึง 3 วันทำให้เกิดน้ำป่าไหลเชี่ยวกรากจากทุ่งใหญ่นเรศวรพัดขยะตอไม้ลงสู่แม่น้ำซองกาเลียปะทะกับเสาสะพานทำให้เกิดขาดกลางและเสียหายเพิ่มเป็น 70 เมตรในเที่ยงของวันต่อมา เวลาผ่านไปกว่า 1 ปีการซ่อมแซมสะพานแห่งนี้ยังไม่แล้วเสร็จและเกินสัญญาว่าจ้าง 120 วันเนื่องจากทางบริษัทผู้รับเหมามีปัญหาไม่สามารถนำไม้ที่ต้องขนส่งมาจากภาคอีสานมาซ่อมแซมได้ทำให้ล่าช้าไม่เสร็จตามเวลาที่กำหนดและต้องยกเลิกสัญญาว่าจ้างในที่สุด หลังจากนั้นทหารช่างจากกองพลทหารราบที่ 9 ค่ายสุรศรีได้ร่วมกับชาวบ้านอำเภอสังขละบุรีทำการซ่อมแซมสะพานไม้ใช้เวลาเพียง 29 วันการซ่อมแซมสะพานก็แล้วเสร็จ โดยจังหวัดกาญจนบุรีกองพลทหารราบที่ 9 ชาวบ้านและอำเภอสังขละบุรี ได้กำหนดให้มีพิธีทำบุญใหญ่และเปิดใช้อย่างเป็นทางการอีกครั้งในวันเสาร์ที่ 18 ตุลาคม พุทธศักราช 2557 โดยจะมีการแสดงแสงสีเสียงขึ้นเป็นครั้งแรกณสะพานไม้แห่งนี้ทั้งนี้เพื่อสื่อให้เห็นถึงความสำคัญของสะพานอุตมานุสรณ์ที่มีต่อชาวมอญชาวบ้านรวมถึงความสำคัญของหลวงพ่ออุตมะที่ท่านได้สร้างสะพานอุตมานุสรณ์ขึ้นเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ของคนในชุมชนไว้ด้วยกันอย่างเหนียวแน่น อันเป็นที่มาของวิถีชีวิตความเป็นอยู่ร่วมกันของคนในชุมชนที่ยังคงสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้จะเป็นการคืนความสุขให้กับคนในพื้นที่อีกครั้ง สุภาวดีเนียมทองไมตรีไสสังขกมลสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกาญจนบุรีรายงาน
ก็เหลือเวลาอีกแค่ 2 วันนะครับที่สะพานอุตมานุสรณ์จะเปิดใช้อย่างเป็นทางการครับในวันเสาร์ที่ 18 ตุลาคมนี้ท่านผู้ชมครับสามารถติดตามความเคลื่อนไหวนั้นได้นะครับเพราะว่าทีมข่าวของเราครับจะไปจัดรายการสดกันที่นั่นในวันเสาร์โดยแบ่งเป็น2ช่วงครับในข่าวภาคเช้าเวลา 7 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกาและข่าวภาคเที่ยงครับเวลาประมาณ 12 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกาครับในช่วงนี้ครับสำหรับท่านผู้ชมที่มีข้อเสนอแนะหรือว่ามีคำแนะนำติชมรายการก็สามารถติดต่อทีมงานของเราเข้ามาได้นะครับที่ www.facebook.com แล้วไปที่เพจข่าวภูมิภาคครับ ส่วนในวันนี้ครับเราจะลากันไปด้วยภาพของงานประเพณีชักพระทางทะเลที่บริเวณอ่าวท้องศาลาครับอำเภอเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับชาวบ้านที่นั่นครับเขาก็ได้ร่วมกันว่าเพลงชักพระซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของชาวเกาะสมุยและก็เกาะพะงันจากนั้นก็ได้มีการร่วมทำบุญอุทิศส่วนกุศลแก่ผู้ที่ล่วงลับและสืบทอดพระพุทธศาสนาอีกทั้งยังเป็นการร่วมสืบสานประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นด้วยล่ะครับส่วนในวันนี้ครับผมหนุ่มชาวไร่ขวัญใจบ้านนาอัยราพุ่มพวงพร้อมด้วยทีมข่าวภูมิภาคทุกคนต้องขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามสวัสดีครับ
ค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการ ข้อที่ 4 ใฝ่หาความรู้ หมั่นศึกษาเล่าเรียนทั้งทางตรงและทางอ้อม
คูปองดิจิตอลทีวีกสทชมาแล้วครับ อุ๊บ คูปองครับ